เรียนของจีนเนี่ยกลายเป็นว่าสูงมากๆ สูงแทบจะติดอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว จะมากขนาดไหนไปหาคำตอบเพิ่มเติมกันในช่วง Business World ค่ะ
คุณผู้ชมเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่ามีลูกมากจะยากนานไหมคะ แปลว่ามีลูกเยอะๆ ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะคะ แต่ดูเหมือนว่ายุคนี้มีลูกแค่คนเดียวก็อาจจะยากนานด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าค่าเทอม ค่าแปะเจีย ค่าใช้จ่ายอะไรมันเยอะมากเหลือเกิน ลองคำนวณดูเล่นๆก็ได้นะคะว่าน้องๆที่เราลูกหลานที่บ้านเราที่เราส่งเสียเนี่ยตั้งแต่เด็กจนจบ มัธยมปลายอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ วันนี้จะพาไปดูที่ประเทศจีนค่ะ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยจากที่มีประชากรอันดับต้นๆของโลก ตอนนี้เขากำลังจะโดนอินเดียแซงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะคนไม่อยากมีลูก เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการศึกษาของที่ประเทศจีนเนี่ยสูงเป็นอันดับที่สองของโลกเลยนะคะ ในปีที่ผ่านมาอัตราการเกิดของจีนลดต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด ต่อประชากร หนึ่งพัน คน ขณะที่จำนวนประชากรโดยรวมเนี่ยลดลง แปดแสนห้าหมื่น คน เหลือแค่ประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง พันล้านคน มีทารกที่เกิดใหม่แค่ประมาณ เก้าจุดห้าหก ล้านคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ตัวเลขนี้ลดต่ำกว่า สิบ ล้านคนด้วยนะคะ ในขณะที่ประเทศอินเดียนะคะ เขากำลังจะแซงหน้าจีนในฐานะประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก มีถึง หนึ่งจุดสี่สาม พันล้านคนค่ะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลจีนก่อนหน้านี้เขามีมาตรการลูกคนเดียวนะคะ เขายกเลิกมาตรการนี้ไปแล้ว และแถมยังให้เงินสนับสนุนสำหรับครอบครัวไหนที่อยากจะมีลูกด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลกับประชาชนคนจีนนะคะ ซึ่งการศึกษาของสถาบันวิจัยประชากรหยูหวา บอกว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกจนถึงอายุ สิบแปด ปีในจีนอยู่ที่ หกจุดเก้า เท่าของ จี ดี พี ต่อหัวนะคะ ซึ่งสูงเป็นอันดับที่สองของโลก รองจากเกาหลีใต้ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงกว่า จี ดี พี ต่อหัวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า เท่าค่ะ ดังนั้นก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่เกาหลีใต้ก็จะเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเกิดต่ำเหมือนกัน จริงๆประเทศไทยก็เหมือนกันนะคะ ซึ่งในปีที่ผ่านมาที่เกาหลีใต้เนี่ยจำนวนทารกโดยเฉลี่ยต่อผู้หญิงชาวเกาหลีใต้ลดลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดแปด คนนะคะ เทียบกับ หนึ่งจุดหนึ่ง คนในประเทศจีน ทีนี้การสำรวจทั่วประเทศนะคะ โดยคณะกรรมการสุขภาพ และการวางแผนครอบครัวแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ของผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์บอกว่าภาระทางเศรษฐกิจที่หนักหนาสาหัสมากๆเลย แล้วก็ทำให้ผู้หญิงที่อยู่ในวัยที่จะมีลูกได้แต่ไม่อยากจะมีลูกเนี่ย เพราะรู้สึกว่าแก่เกินไป อันนี้อย่างแรก และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีใคร ดูแลลูกนะคะ นอกจากนั้นยังมีประเด็นเรื่องอะไรอีกเรื่องค่าใช้จ่ายในการคลอดลูกก็แพงมากๆด้วย อันนี้เป็นปัจจัยที่ไม่อยากจะมีลูกนะคะ ก็เลยทำให้รัฐบาลเขาก็มีนโยบายเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในการคลอดบุตรสำหรับครอบครัวด้วย ก็มีนโยบายหลากหลายรูปแบบนะคะ เป็นวาระแห่งชาติเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเงินสนับสนุน มาตรการภาษี เงินอุดหนุนซื้อบ้าน สร้างสถานรับเลี้ยงเด็กเวลาคุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน ก็อาจจะมีที่ให้ฝากน้องๆได้ หรือว่าการลาคลอดอะไรต่างๆเป็นต้นนะคะ มีการประเมินแบบนี้ด้วยนะคะว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิด จนถึงอายุ สิบเจ็ด ปีในประเทศจีนนะคะ อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน หยวน คิดเป็นเงินไทยก็คือ สองจุดแปด ล้านบาทนะคะ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กจนจบมหาวิทยาลัยก็จะอยู่ที่ประมาณ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน หยวน หรือประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านบาทนะคะ ในขณะที่อันนี้คือค่าใช้จ่ายในการมีลูกนะสำหรับ สอง วงแรก แต่ว่าอีกวงหนึ่งก็จะเป็นคนงานชาวจีนโดยเฉลี่ยเนี่ยรายได้ของเขาอยู่แค่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อปีเท่านั้นหรือประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน หยวนนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกในเขตเมือง ในเมืองหลวงอย่างในปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เนี่ยจะสูงกว่าในเขตชนบทถึง สอง เท่านะคะ ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกในปักกิ่งจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน หยวน เซี่ยงไฮ้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นหกพัน หยวน คุณผู้ชมลองไปคูณเป็นเงินบาทเอาว่าสักเท่าไหร่นะคะ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัวในทิเบตก็จะอยู่แค่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน หยวนเท่านั้นค่ะ ตัวเลขที่เอามาฝากกันนี้เป็นตัวเลขแบบระดับ standard ระดับ basic นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าอยากจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆ มาตรฐานดีๆ อยู่ในสังคมดีๆ ก็อาจจะต้องจ่ายแพงมากกว่านั้นด้วย ไม่ใช่แค่ประเทศจีนเท่านั้น แต่ประเทศไทยก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน นี่ก็คือความท้าทายของรัฐบาลในหลาย ๆ ประเทศที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงเรื่องของความเท่าเทียมเรื่องของการศึกษา แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายให้กับพ่อแม่ประชากรจะได้มีการเพิ่มปริมาณมากขึ้น และนี่ก็คือทั้งหมดของ Business World ค่ะ